อย่าประคบเย็นก่อนนะ
ไม่เอา
จะได้หาย
ไม่เอา
ลูกจะเอาอันไหน
เอาอันนี้
นี่เหรอ
ไม่ดู
นี่เหรอ
ไม่ดู อันนี้
อันไหนอะลูก
อันนี้
คืออะไรอะ
ชื่อที่
สีอะไร
เขียนเขียน
ที่เขียนเขียนเหรอ อ่ะเดี๋ยวทำนี้ก่อน
ใจ
เดี๋ยวจะไปเขียนกัน ประคบก่อนนะ เย็น
ไม่ได้
เย็นไหม เย็นไหม อะไร อะไร อีกนายไม่ได้ทำอะไรเลยลูก อ่ะประคบก่อน มาประคบก่อน
ไม่เอา
อ่ะทำเอง อ่ะทำเอง เย็นเย็นอ่ะ อ่ะเย็นเย็นเย็นดีไหมคะ
นั่นดี
ชอบไหมคะ
ชอบ
โอเค ประคบก่อนนะ นี่ยังมีอยู่ อ่ะ มา ก้มลงมา โอเค ชอบไหมคะ
ชอบ
โอเค สู้ๆ
หนูจูจู
หนูเก่งไหมคะ
หนูเต็ง
สุดๆเลยค่ะ
จูจูเลย
โอเค มาแม่ประคบให้
ได้ไหม
เออ ใบไม้